ไอ้รอชักไม่พอใจคุณหญิงครับ
ทำอะไรเหรอครับแม่
เอาแล้วครับตรงนี้ความหึงหวงเกิดขึ้นแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วคุณล่วงมายังไงเนี่ย
ยังไง
อะไรอ่ะ
มันยังไงกัน ผู้ชายจับตูดจับก้นไม่รู้จักปัดจับป้องชอบไหม
นิดนึงอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
จ๊ะ
อีกากี ไปนั่งที่อยู่นี่เลย
มันเป็นผัวเว้ย
ไปไหน อย่ามาเถียงอีก ลูกไม่อยากจะมาก็จะมาจัง จะมาหาผู้ชายอะดิ
มันจะเป็นทหาร
โอ้ยอีโมลา ไปนั่งที่
ว้า
ล้างตีนด้วย
กูด่าแล้ว
ล้างด้วย
กูด่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มีความเป็นกุลสตรี
แม่
คุณพี่คะ ว่า ทำไมอ่ะ
เริ่มตะไคร่
ตกปรก
ไปเช็ดตะไคร่ออกให้หน่อย
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วกลับเถอะลูกไปลูก
แล้วก่อนครับแม่ โอ้โหอยู่ดีๆก็จะรีบกลับเลยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนครับแม่ นพดลน่ะ คือว่า นพดลชอบน้องเพ็ญศรีถ้าหากว่าแม่น่ะอยากจะให้นพดล รีบกลับแม่ก็ต้องมั่นเพ็ญศรีให้นพดลก่อน
ได้เลยลูกคุณพี่คะ
นะครับแม่
จ๋าว่าไง
คือว่า น้องพดลชอบหนูเพ็ญศรี
เออ
อยากจะมั่นหมายเอาไว้คุณพี่จะขัดข้องไหมคะ
สำหรับเรื่องนี้ไม่มีปัญหา
โอ้เหรอคะ
แต่ขอถามลูกสาวก่อน
ค่ะ
เพ็ญศรี
ค่ะคุณพ่อ
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
และหนูว่าไงไอ้แหลม
นะ
ยุ่งอะไรกับโปงสาวจังเลยเหรอ ออกมา นี่ว่าไงลูก
เออเพ็ญศรีแล้วแต่คุณพ่อค่ะ
แล้วแต่พ่อ
ค่ะ
เป็นอันว่าตกลงคุณหญิง เราให้เด็กทั้งสองคนนี้มั่นหมายกันไว้ก่อนเมื่อนพดลเข้ารับราชการทหาร
จ๋า
หลังจากนั้นศึกสงครามจะเกิดขึ้นหรือไม่หากไม่ใช่ชนะกลับมาพี่เนี่ยจะเป็นพ่องานในการแต่งงานของเจ้าทั้งสองเองไปลูก
จ๋า เอาเลยลูก
ครับแม่ ขอมอบแหวนแทนหัวใจ
ฮัลโหลฮัลโหล
แทนหัวใจให้กับนาง ก่อนถึงวันหวัง
เสื้อกูร่วงเนี่ย
ให้กับเธอ
เจอเงาได้ไหม
เก็บแหวนไว้ดีๆนะเป็นสี
แสดงจ๋า จะไปกับพี่นะ
คิดถึงนางกลับมาเราจะได้แต่งงานกัน
และเพนสีจะรอพี่นพนะคะ
จ้ะกินนมเยอะๆนะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง